สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งกล้องอนาล็อกด้วยสายแลนหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็อนาคตนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการติดตั้งกล้องอนาล็อกแล้ว ต้องการจะเปลี่ยนเป็นกล้อง IP ก็ทำได้นะครับ วันนี้มาพร้อมกับตัวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ UniView เหมือนเดิมนะครับ UNV พร้อมด้วยนะครับตัว Power Switching ของ Apollo นะครับทำได้ยังไงครับ เราเดินสายแลนเส้นเดียวนะครับ เหมือนเราเดินกล้อง IP นะครับ แบบนี้จะเดินง่ายๆสำหรับท่านที่ต้องการติดตั้งกล้องวงจรปิดใหม่นะครับ แต่ติดตั้งไม่เป็นนะวันนี้เรามาสอนเลยนะครับ ก็จะมีตัวอุปกรณ์นะครับเขาเรียกว่า พี วี ดี นะครับ ตัว พี วี Balun นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวกล้องสองครับ เช็คไปที่กล้องสองครับ อ่ะซูมมาครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น พี วี Balun นะครับ เป็นตัวขยายหรือว่าแปลงสัญญาณจากสายแลนนะครับ สาย ยู ที พี นะครับ ตัว แคท ห้า แคท หก ไปเป็นตัวหัว บี เอ็น ซี นะครับ เพื่อต่อกล้องอนาล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับที่เชื่อมต่อก็เชื่อมต่อผ่านสายแลนเอาสายแลนนะครับ เข้าหัวปกตินะครับ มาต่อกันตรงนี้นะครับ หัวท้ายอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปเครื่องบันทึก และก็อีกฝั่งหนึ่งไปที่กล้องนะครับ แล้วก็ป้อนไฟจากต้นทางไป เหมือนเราเดินกล้อง IP ครับ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยครับ วันนี้นะครับเรานำผลิตภัณฑ์ของเครื่องบันทึก เอ็กซ์ วี อาร์ นะครับที่เป็นของ UNV รุ่นนี้มา แล้วก็ตัวกล้อง ColorVu นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็รหัสเครื่องนะครับ บันทึกนะครับว่าเป็นรุ่นไหนไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในราคาพิเศษนะครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดตั้งใหม่เท่านั้นนะครับ ท่านสามารถติดตั้งนะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็นกล้อง IP ได้ในอนาคตเพียงท่านดูคลิปนี้ให้จบมามาดูกันเลยครับ มาดูก่อนนะครับ หลังเครื่องบันทึกนะครับ ก็จะมีนะครับพอร์ตที่เป็นหัว บี เอ็น ซี นะครับ กล้องสองครับนะครับพอร์ตเครื่องบันทึกนะครับ ก็จะมีหัว บี เอ็น ซี ครับ กล้องหนึ่งกล้องสอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ วี จี เอ นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็รูนะครับเสียบแลนแล้วก็ ยู เอส บี เสียบเมาส์นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เสียบนะครับอะแดปเตอร์ของตัวเครื่องบันทึก สิบสอง โวลต์เข้าไปที่เครื่องก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ต่อไปครับเราจะมาดูบริเวณบ้านครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จำลองให้ดูนะครับ เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ กล้องก็จะติดหน้าบ้านสองตัวนะครับ ข้างบ้านหลังบ้านนะครับส่องแบบนี้นะครับ ครบวงจรนะครับ แล้วเราจะใช้ตัวอุปกรณ์ พี วี ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ พี วี ตัวนี้นะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวให้ช่างแม็กต่อที่กล้องครับ สายแลนหนึ่งเส้นอ่ะสายแลนเข้าหัวท้ายนะครับ ต่อจากตัวนี้มาเลย เสียบครับอุปกรณ์ PV ครับแบบนี้ครับ เสียบสายแลนนะครับ ให้ช่างแม็กให้กล้องดูอ่ะเสียบเข้าไปครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ เสียบสายแลนนะครับ เหมือนเข้ากล้อง IP ครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยแล้วก็อีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวแจ็ค ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็มาเสียบตรงที่กล้องครับ กล้องเป็นกล้องอนาล็อกนะครับ ดูที่กล้องหน่อยครับ อ่านี่ครับ แบบนี้นะครับ Balun PV นะครับรองรับ ห้า ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับมาก็จะมีสายแลนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องบันทึกครับมาขอดูฝั่งเครื่องบันทึกครับ เสียบให้กล้องดูหน่อยครับ ตรงนี้ครับ เสียบให้กล้องดูก่อน อ่ะนี่ครับ เราก็จะเสียบเหมือนเดิมครับ เสียบสายแลนเข้าไปนะครับ ที่เครื่องบันทึกนะครับ แล้วก็เสียบหัว บี เอ็น ซี เข้าที่ช่องที่หนึ่งครับอ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกขั้วหนึ่งนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยง ตรงนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Apollo ครับ เป็น power switching นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมมาตรงนี้ครับ เป็น power switching นะครับ ตัวนี้นะครับ power switching เดินไกลสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ จะมีนะครับช่อง output นะครับ อยู่สี่ช่องนะครับ แบบนี้ครับ ใส่ ดี ซี ตัวผู้นะครับ แล้วก็ไปป้อนให้กับวางที่ขับเครื่องบันทึก แล้วก็เลี้ยงไฟไปกับสายแลนนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูภาพนะครับที่ตัวเครื่องบันทึกนะครับ ว่าภาพมันออกหรือยังนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่เครื่องบันทึกครับ มาแล้วนะครับหนึ่งกล้องนะครับ เราต่อนะครับ เครื่องบันทึกไว้เป็นระบบ เอ็กซ์ วี อาร์ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ดี วี อาร์ ของตัว ยู ดี วิว นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราจะตัดไปที่กล้องสองครับ มาดูนะครับมาการต่อให้ครบครับ กล้องตัวต่อไปต่อให้ครบเลยช่างแม็กเราเดินเหมือนกับเราเดินกล้อง IP เลยนะครับ เดินสายแลนเส้นเดียวครับ ต่อกล้องหนึ่งตัวครับ ใส่ Balun PV นะครับ เข้าหลังเครื่องบันทึกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อเข้าหลังเครื่องบันทึกก่อนนะครับ Balun PV เรามีสี่ตัวครับ ถ้าเครื่องบันทึกแปด Channel ก็จะเป็นแปดตัวครับ เราใส่ตัวแปลงสัญญาณ Balun PV เพื่ออนาคตนะครับ ว่าเราจะใส่ตัวกล้องวงจรปิดที่เป็น IP นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีหัวแลนมารองรับครับนี่ครับ เป็นหัวแลนทั้งนั้นนะครับ อย่างแค่เราเดินแค่สายแลนครับ เสียบสายแลนแล้วก็ไปหาที่กล้องครับอ่ะตัวนี้ไปที่กล้องเลยครับ ไปกล้องตัวที่สองนะครับ อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ กล้องตัวที่สองอ่ะเสียบเข้าไปครับ เสียบกล้องก่อนแล้วเสียบไฟเลี้ยงครับ ตัวที่สามก็เหมือนกันครับทำเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เอาตัว Balun PV นะครับ ตรงนี้นะครับ Balun PV ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่หัว บี เอ็น ซี ของตัวกล้องครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงครับ ก็เสียบที่ตัวกล้องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งตัวกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งตัวกล้อง เนี่ยครับ ฝั่งตัวกล้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เอาสายแลนเสียบได้เลยครับ เพียงแค่เดินสายแลนมาเส้นเดียวครับ อันนี้ก็เดินในระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ เดินเข้าไปหาตัวเครื่องบันทึกครับ ไปหาอีกชุดหนึ่งของ Balun PV ที่เครื่องบันทึกนะครับ ให้กล้องดูตรงนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวช่างก็จะมาเสียบตรงนี้ครับ เสียบเลย อ่ะนี่ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงครับ ไฟเลี้ยงสนับสนุนโดยนะผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Alfaro นะครับ Power Switching ครับ ไปกี่เส้นแล้วครับ ครบหรือยัง
ไม่มี
เหลือเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ ต่อไฟให้กล้องนะครับ แบบนี้นะครับ ที่กล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เดินแลนมาครับ เข้าหัวนะครับ หัว ยู ที พี นะครับ เข้าหัวแลนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ฝั่งเครื่องบันทึกก็จะมีประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี Balun PV นะครับ อยู่ สี่ ตัวนะครับ Power Switching หนึ่ง ตัวป้อนไฟจ่ายไฟไปให้กล้องนะครับ พร้อมไฟมันจะวิ่งไปกับสายแลนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟมันจะไปพร้อมกับสายแลนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปที่เครื่องบันทึกครับ เห็นไหมครับ Channel นะครับ ทั้ง สี่ กล้องนะครับ ก็จะปรากฏให้ทันทีนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Uniview นะครับ เป็นภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ Color Hunter นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของทาง Uniview นะครับ ภาพสีสวยสดงดงามนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ สองจุดแปด ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล แต่ราคาย่อมเยาครับ ไปที่กล้อง สอง ครับ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเราก็จะเสียบนะครับ ตัวเราเตอร์เข้ากับเครื่องบันทึกนะครับ เพื่อดูออนไลน์นะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปครับ พอร์ตแลนนะครับ ครบแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ท่านก็จะได้นะครับ ติดตั้งกล้องวงจรปิดง่ายๆ ด้วยตัวท่านเอง โดยไม่ยากเลยนะครับ เผื่ออนาคตท่านอยากติดกล้องที่เป็นระบบ IP ท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนสายใหม่นั่นเองนะครับ ไม่เหมือนกับเราเดิน Balun หรือเดินสาย อาร์ จี หก นะครับ อันนี้เป็นระบบอนาล็อกแต่เราเผื่อไว้อนาคตครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นกล้องดิจิตอลหรือกล้อง IP นะครับ เราก็สามารถซื้อเครื่องบันทึกกับตัวกล้องมาเปลี่ยนแค่นั้นเอง โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนสายใหม่ยกชุดนั่นเองนะครับ วิธีการนี้นะครับสำหรับช่างท่านไหนที่ต้องการติดตั้งมือใหม่นะครับ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้งานได้ง่าย ๆ ครับ เดินสายแลนเส้นเดียวเสียบปุ๊บภาพมานะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่าตัวเครื่องบันทึกนะครับ เป็นยังไงผมมีคลิปสอนนะครับ การเปิดใช้งานครั้งแรกของเครื่องบันทึก Uniview ทุกรุ่นนะครับ ผมทำคลิปไว้แต่ละคลิปนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค ขอตัดไปที่กล้องหนึ่งครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Power Switching นะครับ สนับสนุนโดย Power Switching ของผลิตภัณฑ์แบรนด์ Apollo นะครับ ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟให้กับกล้องนะครับ ต้นทางนะครับ ไม่มีคลื่นรบกวนนะครับ รัศมี หนึ่งร้อย เมตรได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Uniview นะครับ ตัวนี้ส่งกล้องกับเครื่องบันทึกมาให้เราลอง test ลองทดสอบกันนะครับ และกล้องคุณภาพแบบนี้นะครับ ภาพสี ยี่สิบ ชั่วโมง ติดตั้งกันง่ายๆแบบนี้นะครับ คุณภาพเหนือราคาที่จ่ายแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะลงนะครับ รายการแต่ละรุ่นไว้ที่ข้างล่างคลิปนะครับว่าชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ และราคาติดต่อสอบถามเซลล์ได้เลยนะครับ เรามีสินค้าราคาส่งให้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ Uniview นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ โอเคสำหรับคลิปนี้หากว่าเป็นประโยชน์นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ